ฉันขอร้องละธนัท ฉันขอร้องละได้โปรดเถอะนะนะ ไว้ชีวิตเวทิกาด้วย
นี่ ให้มันตรงจุดหน่อย ตรงนี้สิวะ ตรงนี้เท้าฉัน แกมันหนุ่มป๊อปของการปุระแกคิดว่าแกเป็นฮีโร่ แกช่วยเวทิกาให้รอดจากฉันถึงสองครั้งสองคราแกพูดว่าไงนะฮะแกบอกว่าฉันพรากเวทิกาจากแกไม่ได้แล้วเป็นไงเล่า จำไว้รู้ซะบ้างใครเป็นใครไหนบอกสิ ใครเป็นฮีโร่ใครเป็นคนร้าย
จะฆ่าฉันยังไงก็ได้แต่ได้โปรดไว้ชีวิตเวทิกาด้วย ฉันไม่รู้ว่าแกฝังเธอไว้ตรงไหน ฉันไม่รู้ว่าเธอหายใจออกหรือเปล่าเนะฉันขอร้องละปล่อยเธอไปเถอะได้โปรดเถอะนะนะ
ว้าวว้าว <laughs> นี่แหละรักแท้ รักบ้าอะไรวะ หนุ่มฮอตสุดของการปุระ แต่ดันมาตกหลุมรักใคร ภรรยาฉันเนี่ยนะ แกน่าจะหาคนวัยเดียวกันสิวะ
รักต่างวัยหัวใจใกล้กัน จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง